ก็ให้ไหว้ข้างล่างเนี่ย อ๋อแต่เรามีแต่ดอกไม้ เรามีแต่ดอกไม้ ไหว้ข้างบนได้ไหว้ดอกไม้อะ ไปทุกคนนี่ เราซื้อมาจากข้างหน้าเนาะ ไปไหว้ข้างบนนะครับ แล้วเขาจัดใหม่เนาะดอกไม้ทุก นี่เขาจัดเขาไหว้ด้านล่างนะทุกคน เออโอ้โห คนไหว้อะ มีพรานมากันเลยนะ ชุดใหญ่มาเลยนะทุกคน เรามาแค่นี้เองอะ มีแบบนี้เลยนะทุกคนเป็นพานมากันเลยนะแต่เรามาแค่นี้เองนะ
ไม่ได้มามามีน้อยมาตามน้อย
เดี๋ยวจะไปส่องให้ดู ไปดูเลขดูเลขรอบที่แล้ว ทุกคนมาตรงนี้ โอ้ก็ไม่เห็นนะสะท้อนแสงเหมือนเดิม อุ้ย
นี่ของพี่คือข้างหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ท่านผู้ชมผมเห็นเลขอยู่นะ แต่มองเข้าไปไม่เห็นนะข้างในอ่ะ นี่ไงใต้คางไง ไม่เจ็ดหนึ่งก็เจ็ดสี่ ใต้คางนะทุกคน เดี๋ยววงกลมให้ดูแล้วกัน ไม่รอบรอบที่แล้วที่ส่องจอมปลวกไปนะเห็นเลขหกหนึ่งหกตรงบน
นั่นน่ะสี่สี่ชัดเลยนะสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เออว่ะ
อืม
เฮ้ย
ใช่ไหมสี่หนึ่งอืม
เดี๋ยวมันมีตรงนี้นี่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 เอส เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงกลุ่มเนี้ยวันนี้เห็นทางบนใช่ป่ะหนึ่งหก
นี่ข้างบนเออ
ลงมาข้างล่างหน่อยท่านผู้ชมมันจะมีรอยบุ๋มๆลงไปหน่อยนะมันจะเป็นรอยๆเหมือนเลข
นี่ไง นี่
เก้าอ่ะเอสเก้าสี่
นี่ไง
อืมมันจะ
สี่หนึ่ง
เก้ากับสี่
นี่
เก้าสี่ เมื่อกี้เลขสี่ของเองอ่ะ
อืม
ขึ้นไปทางทางขวาหน่อยเป็นเลขเก้าอ่ะ สองเก้าสี่
แต่ที่กลุ่มนั้นเนี่ยผมเห็นเป็นสี่กับหนึ่งนี่ไง เป็นสี่กับสอง ผมเห็นตรงนี้เป็นเป็นสี่สองแล้วก็เก้า
เห็นเป็นสี่สองเก้า
อืม
นี่เป็นสองสองเก้าสี่
นี่คือเลขที่จุดที่พี่มองเห็นหนึ่งหก
ใช่ตรงนี้หนึ่งหก
คราวที่แล้วเนาะ
ใช่ ตรงนี้เห็นเป็นสองเก้าสี่ อ้าวสายในบัง นี่นี่เห็นไหมทุกคนแต่ผมมองชัดมากนะ เดี๋ยววงให้ดูแล้วกันเนาะผมเป็นสองเก้าสี่ เอ๊ะแต่ตัวสี่เองทำไมของเองมันใช้ว่าที่กล้องนี้เหมือนเลขหนึ่งเลย
ใช่ใช่ใช่
เลขกล้องนี้เหมือนเลขหนึ่งอ่ะ
สี่ผมชัดมากอ่ะ
เออ
อืม
โอเค
ดูตรงแม่หยัวดีกว่า
ไป ชัดเจนอยู่ที่สองเก้าสี่ เดี๋ยวจะพาไปที่วัดลายสอด้านในทุกคนที่ เลขเข้าตรงหลังองค์พระที่พี่เอสเจอนะทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านใน ไปเดี๋ยวจะพาไปวัดลายสอ
ไปเหรอ
ไปดิอ่ะไม่เข้าไปเหรอ
ไม่ตอนได้เข้าเนาะ
อ่า
ได้เข้าที่หลังองค์พระนะครับ
ใช่เราต้องไปวัดลายสอทุกคนเดี๋ยวเดินไป นะเพราะว่าเลขเข้าที่นั่นนะ
ไปที่วัดลายสอ
ไป
คลิปที่แล้วนี่พี่มงเข้าตรงนี้ถูกต้องไหมตรงจอมปลวกแต่คลิปผมมาเข้าตรงวัดลายสอ
ใช่ ใช่ จริงๆงวดที่แล้วอะเลขมันจะเข้าตรงจอมปลวกใช่ไหมเลขมันเข้าตรงจอมปลวกแต่ของพี่เอสไปเข้าทางในนู้น
ใช่ใช่ หลังพระเลยครับ
หลังองค์พระข้างในที่เป็นพระเศียรหักอ่ะ
หักจะ
ใช่
ที่สองที่หลังองค์พระ
เฮ้ยดูดูตรงต้นไม้ดิเหมือนเลขเลยเนาะ
เดินทางไปที่วัดลายสอนะครับ
ข้างในไม่รู้มีคนหรืออยู่หรือเปล่า เอาเอสก็มีเลขธูปมงคลมาให้ด้วยน่ะ ฮะ
ถูกไหม
จุดปะล่ะ
อ่าน้องหยิบไปที่หนึ่งตัว
ให้น้องหยิบให้นำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่าน
รอสามตัวตรง
ถ้าไม่ได้สามตัวตรงอ่ะ <laughs> เอาละองค์ลงละ
ไม่อยู่ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวจำได้สิเมื่อที่แล้วก็ซื้อปลาเข้าไปต้องสองตัว
ใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าทุกคน
ปลาน้องเขาเนี่ยมีโชคเมื่อที่แล้วเลย
อืม
มีโชคสามงวดซ้อนเลย
เออ เขาบอกวิกเดือนที่แล้วนี่พี่ถูกหวยตลอดเลยนะทั้งทั้งวิกเลยนะ ปังมาก
มีคนส่องเลข
ใช่ครับสวัสดีครับ <laughs> ทุกคน ไม่รู้ว่าข้างใน คนยังมีอยู่หรือเปล่า ขอโทษนะครับ
ระวังไหลตก
เฮ้ย หรือเราจะรอให้มืด
ไม่รอละไป
ไม่รอเหรอ
นี่ก็มืดละ
ทุกคนจะบอกว่าข้างในมัน ถ้ามาคนเดียวอ่ะเดินคนเดียวอ่ะมันจะเสียวมากเลยนะ นี่ดีแบบก็ยังมีคนหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน
เอาจริงๆตามตำนานเมื่อคราวที่แล้วที่พี่เขาบอกเราอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าสู้รบกันที่วัดเจ้าย่า
อืม วัดเจ้าย่า
มาฆ่าที่วัดลายสอแล้วก็ไปเสียประจานที่วัดแร้งซึ่งความน่าเป็นความความน่าเป็นไปได้อ่ะมันมีอยู่มากเลยเพราะว่าวัดลายสอกับวัด
อ่า อ๋อ ใกล้กัน
วัดแร้งมันใกล้กันมาก
ไม่แล้วแล้วจริงๆแล้วค่ายวัดไหนแล้วไปไม่ทำไมไม่ต้องไปประจานอยู่ที่วัดแรงอ่ะเพราะอะไร
ถ้าคราวที่แล้วที่พี่อปปรเขาอธิบายเราอ่ะนั่นน่ะมันค่อนข้าง
หึ เฮ้ย ตกใจหมด เขามานั่งสมาธิกัน ทุกคน
จะไม่สุดแล้ว
เอาก็จุดของเราไปดิ
ที่เราให้มีทูบมา
เอาไฟ
ไฟเราไม่มีไฟมา
กูมา
อ๋อเหรอ
ให้ความบังเอิญมันมี มันติดในกระเป๋ากางเกง
เพราะว่าคุณไม่คืนผมนะฮะ
ไม่ได้ซื้อดอกไม้มาเลย โชคลาภกันนะ
นี่ไง นี่ครับเลขงวดที่แล้วเนาะที่ให้ไปเนาะที่เลขเข้านะครับ
สาธุสาธุ ขอ
จะ จุดธูปนะครับนะ นะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิระโคนายังวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาลาภะลาภาจงมาหาข้าพเจ้าและ เอฟ ซี ของเจ้าทุกคนด้วยเถิด
สาธุ ไม่ติดดี วันนี้พามาส่องอยู่ที่วัดลายสอทุกคน อืม ขอตรงนี้นะ สาธุขอเสียบด้วยแล้วกัน สาธุ ขอโชคขอลาภนะครับ
พี่มงชี้ให้ให้น้องเขาดู
นี่อันนี้จะเป็นหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งกับหก
สาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกแล้วก็ใช่
อ๋อค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อใช่
อ่า
เออ
ใช่ใช่
อืม
แล้วงวดนี้ยังไม่เห็นใช่ไหม
วันนี้ก็เลย
ยัง
จุดเอาธูปมาจุดพอดีน้องเขาขายธูปอยู่ด้านหน้าก็เลยซื้อช่วยน้องซื้อเข้ามา
อ๋อ
เออเมื่อ
อืมเดี๋ยวรอดูธูปก่อนใช่ไหม
ได้
<laughs> เผื่อได้เลขธูปมงคล
เมื่อที่แล้วช่วยน้องเขาซื้อปลาปล่อย
อ๋อ
เออแล้วเห็นเลขวันนี้ก็เลยซื้อธูปมาอบนเขาเล่าให้ฟัง ชื่ออะไร ก็เลยยึดมาตามนั้นว่า ที่นี่เพราะว่าที่นี่กับที่วัดแดงใกล้กัน
ทุกคน วันนั้นที่เราถ่ายไปใช่ไหม ถ่ายปุ๊บหกสองใช่ไหมมันก็ไปออกหวยลาว วันนั้นหกสองเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวผมลองส่องตัวอื่นดูนะเผื่อมีเลข เอาไปฝาก เอฟ ซี นะครับก็ลองดู มีเลขไหนที่สะดุดตาบ้างเมื่อวานนั้นเห็นหกสองนะทุกคน ผมไม่ได้เข้าฝั่งนู้นนะทุกคนมา ลองข้ามฝั่งนู้นดีกว่า มีคนขอโชคที่นี่ด้วยนะเนี่ย คน ตรงนี้หรือเปล่า ไม่เหมือนเลยนี่
ใช่แล้ววันนั้นเห็นถนนในหลังนี้เลย
องค์นี้เหรอ ไหน
เหมือนกับคราวที่แล้วเลยเป็นสีขาวด้วย เก้าแปด
หืม
นั่น เก้าแปดเลยนะ
เห็นแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้พี่เป็นพระนี่เนาะ
ใช่ครับ
เอ๊ะเข้าไปเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้าง
ไหนคะเนี่ย
ตรงไหนเอ็ดเข้าไปชี้ดิ
นี่ไงเก้าแปด เก้านี่ครับแล้วก็แปดนี่ไงสองตัวนี่ไง
เห็นแต่แปด
อ๋อเออเห็นแต่แปด
ใช่ไหม
อืม
ผมดูข้างหน้าเป็นเก้าอีกตัวนึง
อืม ต้องไปขยายดู
อืม อ๋อนี่ไงนี่ไง มันเหมือนข้างบนผมมองตรงนี้เป็นเหมือนห้าแปดห้าเก้าป่ะ
อืมแล้วแต่คนมองเนาะ
ใช่ครับ แล้วแต่มันจะบังเอิญไปโดนเราด้วย <laughs> เลขมันจะเข้ามา
แหมนี่ยังเข้าเลยแหม
ใช่ไหม
ตรงนี้ยังเข้าเลย
เออ ไม่แน่ไม่แน่
เออ ตรงนี้ยังเข้าเลย
เมื่อกี้ถ้าทางพี่เอสจะเห็นเลขตรงนี้เป็นแปดเก้าเนาะ แต่ตัวผมเองผมเห็นเป็นห้าเก้านะทุกคน มีห้ามีเก้า อืม
เออธูปออกมาแปดแล้วค่ะ
แปดแล้วใช่ไหม
ธูปธูปออกมาแปดแล้ว
เร็วที่จะตรงอะไร
แต่ก็ไม่ไม่ใช่ทูปของเรานะเราเราเราเมื่อกี้เราเรา
ใช่ ปกติเราจะมีธูปเลขมงคลของเราเองอยู่แล้ว
เออเรา
แต่เราอุดหนุนน้องนะครับ
น้องเขา
โอ้มันมีงวดนั้นท่านผู้ชมที่ผมมางวดที่แล้วใช่ไหม ผมเห็นตรงนี้มันเป็นหนึ่งเก้าใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันเป็นเป็นรอยนิ้วมือขององค์พระที่อยู่ตรงบริเวณเนี้ย แต่เป็นเป็นเลขหนึ่งเก้า แต่เลขมันออกอะไรนะหกหนึ่ง เออ เฮ้ยเขาก็ซื้อช้างมาถวายอะไรกันนะเนี่ย เขามาปล่อยช้างอะไรกันนะ
เขาบอกว่าขุนวรวงศามาครองช้างเผือกไง
อ๋อก็เลยเอาช้างมา
อ๋อ เต่าฝั่งเต่าไอ้ตองฝั่งนู้นมีตั้งสองตัวไปเอาขึ้นดิฝั่งนู้นมีอีก
เราช่างโยกันเก่งเหลือเกิน
ใช่ ผูกผูกเรื่องราวให้
เรื่องราวเพราะว่าท่าน ท่านโดนรอบฆ่าเพราะว่าท่านอยากมีบุญบารมีไปครองช้าง
เออไว้ตรงนี้นะ
อืม
เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ด้วยกันเอออ่ะ
มา เขาก็เลยซื้อช้างมาให้ท่าน
เออเผื่อใครมาจะ
ได้โชคได้กับลาภ
อ๋อไม่รู้คนคนเอาช้างมานี่ได้ได้ไปไหม
ได้บ้างไหม
อาจจะได้โชคนะ
ช่วยเขาช่วยกระจายเศรษฐกิจรายได้ของคนแถวนี้
อ่าช่วยกัน
เดี๋ยวเขาก็บอกว่าบังเอิญ
นี่ไง มองมาเห็นเป็นเลข บังเอิญอีกละ เก้าหนึ่ง <laughs> นี่ไง บังเอิญว่านี่เก้าหนึ่ง เห็นไหม เราไปหลายที่เราเห็นแต่เก้าหนึ่งตลอดเลยนะ
ต่อดุกดิกเลยนะต่อดุกดิก
อืม แปด
ไฟแช็ก
ฝั่งนี้ก็เป็น ไอ้นี่ด้วยนะ โอ้ ฝั่งนี้ก็เป็นเจดีย์เหมือนกัน เนี่ย มีคนเข้ามาไหว้ไหม อันนี้ไม่องค์พระเลยปะมีพระเลยปะ เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีพระ
ใช่
เออ เฮ้ยทุกคนเหมือนเลขเลยต้อง นี่ เก้าศูนย์เปล่า เนี่ย
ใช่
เนี่ย
อืมก็สวย
เนาะ เอาเลขนี้เลยไหมเนี่ย ชัดกว่าอีกอะทุกคนดีมากเลย ระวังมืออย่าแมงป่อง เออ
นี่เป็นเจดีย์หนึ่งเจดีย์เนาะหนึ่งองค์
เอสมีเลขอยู่แล้ว นี่
เป็นเจดีย์เก่า
เจดีย์เก่า
หนึ่งสองเหรอ
เฮ้ยนี่ เก้ากับศูนย์
อืม
เห็นไหม
แล้วเป็นหนึ่งสอง
เนี่ย
เออ
สามสอง
เออสามสองใช่ เก้าศูนย์ ก็ชัดดีนะ
เก้าศูนย์ชัดนะเนี่ย
อืมใช่เก้าศูนย์ครับ
อันนี้เป็นเลขเหมือนกันนะเนี่ย แนวเนี้ยศูนย์หกแปดเหรอ หรือว่านี่เป็นเลขหกเก้าศูนย์อ้าวอีกแล้วกู
หลอนเลยแก
หลอนเหลือเกินเลขนี้
ใช่เหมือนแต่เหมือนแต่เหมือนจริงเหมือนหกเก้าศูนย์จริง
จริงเหรอ
อืม หกเก้าศูนย์
โอเคนะ
อันนี้แบบพี่มงนี่ดันด้นมาเลยนะเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่เห็นนะครับอันนี้ โอ้
อะไร
เป็นเก้าไงตัวใหญ่ๆนะ
นี่เหรอนี่เหรอ
ไม่ใช่นั่นเลยทั้งตัวทั้งองค์เลย
นี่ โอ้นี่
ใช่
เออว่ะ
เออ
เออ
ใช่เป็นเก้าเลย เดี๋ยวดูก่อนนะ
แล้วจะก้าวคู่กับอะไรล่ะ
ใจจะเก้าอะไร
เออจริงทุกคน
อืม
เป็นเก้าวงเริ่มเลย
เป็นเก้าวงใหญ่ๆเลย
เนี่ยนี่ก็เหมือนเลขอะข้างบนเนี่ย
อืมใช่ใช่
ทุกคนดูดิ
เก้ามีกี่อันนะถ้าเก้าอันเดียวก็เก้าหนึ่ง ถ้าเก้า
แต่ข้างในนี้สมบูรณ์กว่าตรงนี้นะ องค์ใหญ่ แสดงว่าองค์เนี้ยเจดีย์องค์เนี้ยน่าจะมีอะไรความสำคัญอยู่ อืมพระยังสมบูรณ์อยู่เลย
ถ้าถ้าถ้าอย่างก็เหมือนเหมือนหนึ่งหนึ่งเก้า ตามนี้เลยนี่
มาตามนี้แหละทุกคน
ตามนี้เออลองดูนะครับ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
แต่ถ้าถ้าตัวเลขที่เห็นคือเก้าศูนย์ชัดแต่ถ้าอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามองไปเนี่ย
เก้าตัวใหญ่เลย
ใช่ผมเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าจริงหนึ่งสองตัวแล้วก็เลขเก้า เก้าใหญ่
นี่นะทุกคนอยู่ตรงนี้นะ เลขที่บอกนี่นะครับ
นี่คือถ้าใครไม่เข้ามาจะไม่รู้ว่าเป็นสถูปเจดีย์เก่าเลยนะครับ อันนี้คือตกใจกระแตแล้วเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กระแตบอกเกตใช่ไหมกระรอกเผือกบอกเกต
โอเคทุกคนไปดูเลขธูปดีกว่า
ไปดูตรงนู้นกัน
บนก็ มีน้องๆมาจุดเลขธูปมงคลเหมือนกันทุกคน
ไปแล้ว
ของน้องเขาก็แปด
อ้าวสงสัยจะเลขเดียวกันแหละ
เนี่ยดูดิ มาหัวเหมือนกันเลย
น่าจะมาเลขเดียวกัน
ซื้อร้านเดียวกัน
อืม
ร้านเดียวกัน
แปดสี่หกนะครับ แปดสี่หก มงคลวันนี้ได้แปดสี่หกนะครับ
ของเราก่อน เลขธูปมงคล
ไม่เหมือนที่นี่เหรอ
เลขนี้ทุกคน แปดสี่หกนะทุกคนนะ ครับขอให้มีโชคเลยครับงวดวันที่ สิบหก นี้นะครับ โอเค แปดสี่หกแปดสี่ศูนย์ศูนย์หรือเปล่า หกเนาะ อืม วันนี้คนแห่มาขอโชคกันเยอะนะทุกคนดูดิ คนเยอะมาก
บอกว่าหวยเป็นสี่หก
หืม แล้วของเขาอะ แปดสี่หก
แล้วตัวล่ะ ตัวเขาบอกว่าอยู่
อืมทุกคน เหมือนเลขอะทุกคน นี่
ไม่แต่เขาบอกว่าเขาบอกตรงนี้
สามตัวเลยทุกคน
เอาใหม่
เห็นไหม
แล้วเขาบอกว่าเสียบเสียบหัว
พี่เอาใหม่
เหมือนเก้า เก้าหนึ่ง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  เก้าหนึ่งหนึ่งหกนี่
เดี๋ยวเราทำความเข้าใจ
ตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหมทุกคน
ตรงที่เราไหว้อันแรกอ่ะอันนั้นคือ
วัดวัดเจ้าย่าเขาบอกว่าสู้กัน
คือแบบนั้น
เนาะนี่ชัดมากอะทุกคน
อันนี้คือ
ทุกคนตอนนี้นะครับผม คนส่องเลขกับไอ้คนใหม่แล้วก็ น้องต๋องนะครับมาอยู่ที่วัดลายสอท่านคนรอบรอบที่ผ่านมาเลขมันเข้าที่นี่นะครับก็เลยมาจุดธูปเลขมงคลนะครับเมื่อกี้มีสองสองตัว เนาะ ตัวแรกนะครับเป็น แปดสี่หกตัวที่สองเมื่อกี้น้องน้อยกลุ่มหนึ่งจุดนะครับก็เป็นแปดศูนย์เจ็ด ประมาณนี้ เนาะที่วัดลายสอถ้าใครชื่นชอบอยากเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็ลองเอาไปตัดเล่นสองตัวดูด้วยนะ เผื่อได้รับโชคในรอบต่อไปทุกคน สำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขบ่อยคนใหม่แล้วก็น้องต๋องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอของพวกเราด้วยสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย บายเลยทุกคน